สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 นะครับตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือว่าปิดแบบมีความหวังนะมีแรงสู้โดยมีแรงซื้อหุ้น Market Cap ขนาดใหญ่เข้ามาเดี๋ยวทำให้ดัชนีวันนี้ปิดที่ 1,202.03 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 12.48 จุดคิดเป็น 1.05% นะครับมูลค่าการขายวันนี้ 37,804.34 ล้านบาทนะครับมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับหัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS นะครับจะมาสรุปภาพรวมวันนี้นะครับรวมถึงแนวโน้มนะครับสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นอย่างไรนะซึ่งวันนี้ก็ถือว่ามีข่าวออกมาจากทางส่วนของตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือว่าจะมีมาตรการที่ตลาดหลักทรัพย์จะออกมาคือเรื่องราวของพลก.นะครับฟื้นฟูความเชื่อมั่นตลาดหุ้นไทยนะครับต้องบอกเลยว่าจะมีการนำข้อกฎหมายต่างๆนี่เรียกว่ามาแก้ไขนะทำให้ตลาดหุ้นบ้านเรามีความน่าสนใจน่าดึงดูดมากขึ้นนะรวมถึงตลาดหลักทรัพย์เองก็จะมีการสนับสนุนโครงการซื้อหุ้นคืนด้วยการยกเลิกนะครับทุกข้อจำกัดนะครับเรียกว่าทำให้ความคล่องตัวเนี่ยมีมากขึ้นเดี๋ยวเรามาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนสักครู่ครับ คุณกรพัฒน์ได้ติดภารกิจนะครับมาถึงช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจนะครับเริ่มจากตัวแรกนี่คือตัวของ WHA นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่3บาท 76 สตางค์นะเพิ่มขึ้น 24 สตางค์คิดเป็น 6.82% ตัวที่2นะครับโมโนนะครับวันนี้ราคาหุ้นโมโนปิดที่1บาท39 สตางค์เพิ่มขึ้น 14 สตางค์คิดเป็น 11.20% และตัวที่3นะครับ RS นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่85 สตางค์เพิ่มขึ้น 14 สตางค์คิดเป็น 19.72% และตัวที่4 NetBay นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่17บาท70 สตางค์เพิ่มขึ้น 90 สตางค์คิดเป็น 5.36% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดๆในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนนะครับสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษานะครับทำการบ้านดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงนะครับในวันจันทร์หน้า มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดวันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับตัวแรกในตัวนั่นคือแบงก์กรุงเทพนะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่า ย่อแตะโลเดิมนะครับให้แนวรับที่145บาท50สตางค์แนว รับถัดไปที่143บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่148บาท50สตางค์ต้านถัดไปที่151บาท50สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ แบงก์กรุงเทพหรือว่า BBL ปิดที่149บาทเพิ่มขึ้น2บาทคิดเป็น 1.36% ส่วน Z2 นะครับนั่นคือตัวของโอสถสภาหรือว่า OSP นั่นเองนะครับรูปแบบของกราฟแล้ว คุณอภิวัฒน์บอกว่า upside เปิดต่อนะครับให้แนวรับที่15บาท90สตางค์แนว รับถัดไปอยู่ที่15บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่16บาท60สตางค์ต้านถัดไปที่17บาท40สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ โอสถสภาหรือว่า OSP นะครับปิดที่16บาท20สตางค์เพิ่มขึ้น50สตางค์คิดเป็น 3.18% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียHOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังอย่างนับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม